Test test นะ อัดคลิปหรือยังนะอัดแล้วนะโอเคก็สวัสดีพี่ชมทุกท่านนะครับผมวันนี้พบผมเหมือนเดิมนะ CommanderPzTH นะครับผมวันนี้ผมจะมาเปิด Gacha ในเกม Honkai Impact 3 นั่นเอง อันนี้ผมไม่แน่ใจว่า
当時は日差し
มีคนดูเราที่บอกว่าได้เล่นเกมนี้กันบ้างหรือเปล่านะแต่ว่า ก็วันนี้ก็จะมาเปิด Gacha เกมนี้แล้วกันเนาะพอดีมีตัวละครตัวใหม่เข้าเกมนะผมนะซึ่งผมว่าเป็นตัวละครที่หลายคนรอคอยรออะไรทั้งหลายนะครับ
私は英傑にふさわしく。
นั่นคือเอลลี่นั่นเองใช่ เอลลี่เนี่ย Elysia เนี่ย High Love Elf นะครับผมนะหรือ Elysia นั่นเอง Elysia ในตัวร่างใหม่ครับผมนะเขาคือ Elysia ร่างใหม่นะซึ่งหลายคนน่าจะรอเปิดนะครับผมนะ ก็ผมก็เช่นกันผมรอเปิดเช่นกันผมมีเพชรอยู่ 76,741 นะผมนะวันนี้ผมจะมาเปิดตัวหาตัวละครแล้วก็หาอาวุธประจำตัวนะผมนะนี่ทุกคนเอลี่นะมีเปิดฟรี10 ครั้งด้วย รอดไหม คุณว่ารอดไหม คุณว่ารอดไหม ผมไม่รู้นะเดี๋ยวนึงขออนุญาตเคลียร์รายวันซะหน่อยนะครับผมนะก่อนจะเปิด Gacha นะผมนะคุณคิดว่าผมจะได้เร็วหรือการันตีครับผมนะคือเพชรที่ผมเตรียมมามันน่าจะพออยู่แล้วนะแต่แบบจะออกเร็วหรือออกการันตีก็มาลุ้นกันได้นะครับนะ
私は
เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะขออนุญาตเคลียร์รายวันกันซะหน่อยนะ บอกมันมีที่ต้องเผาพลังงานนะเข้ามายังไม่ได้เคลียร์เลยคือ เข้ามาอัดคลิปเปิด Gacha กันเลยนะผมนะ ออกเร็วหรือออกเกลือนะ เกมนี้ก็ถือว่าเป็นเกมนึงที่ผมเล่นเหมือนกันนะแต่บอกว่าอาจจะ เล่นแบบไม่ได้เล่นคือแบบ ก็คือเล่นเป็นไม่ได้จริงจังมากต้องอย่างนี้ เล่นเอาสนุกนะ เคลียร์อีเวนต์แล้วออกเกมแล้วผมนะเดี๋ยวเคลียร์จะเคลียร์พลังงานนิดนึงนะเดี๋ยวนี้มันเคลียร์ง่ายนะ กดไป กด จริงมันยังไม่หมดหรอกแต่ว่าขอเคลียร์เท่านี้ก่อนนะ ตอนนี้เรามีเท่านี้นะครับผมนะเดี๋ยวขออนุญาตนะ
本当にできたなんて。報酬。
ผมว่าเราจะเปลี่ยนหน้าตรงนี้สักหน่อยนะนี่ในเอลี่จะมาแล้วผม
怖い私が。
Elysia เราจะเปิด Elysia ร่างใหม่ใช่ไหมเราควรจะเอา Elysia ร่างเก่ามายืนก่อนนะ
晴れやかな日差しに明るい少女。
นี่แสงแดดอันเจิดจ้าและหญิงสาวผู้สดใสเข้ากันดีเลยใช่ไหมล่ะ จริงป่ะงั้นป่ะ10 โลออกตอนนี้ผม80นะกดเลยออกเลยดีกว่ามา10 โลไป10 โลออกเลยดีกว่าไปให้มันจบๆกันไปใช่ไหม ยังก่อนเนี่ย ก็เอลลี่เป็นตัวละครระดับ S แรงนะครับผมนะพูดง่ายๆคือเราต้องเปิดให้ได้ตัว S นะครับผมนะในไลน์นี้นะครับผมไอคลิปนี้ดิ เนี่ยตอนนี้เราได้ตัว A แรงครับผมนะก็10 โลฟรีที่เกมเขาให้ฟรีมาก็หายเรียบร้อยแล้วผมนะ ตอนนี้ก็ น่าจะได้อยู่นะอ่ะไปกันต่อนะผมนะ ก็การกด10ครั้งใช้ 2,800 เพชรในการกดนะผมนะ90 โลออกนะผมนะคือเกมนี้การันตี90 โลนะไม่มีซอฟิตี้นะผมนะคือไม่มีเพิ่ม rate ตอนใกล้ถึงนะดังนั้นแบบต้องลุ้นดวงเอาเองนะว่าจะออกไหมตอนนี้ไม่ได้เขียนบอกว่าจะออกการันตี วาคิเลียระดับ S ก็คือตัวละครระดับ S Elysia นะจะออกใน70ครั้งนะหวังว่ามันจะออกก่อนนะไปให้มันจบๆกันไป ให้มันจบๆกันไป ให้มันจบๆกันไปอันนี้ต้องกดเองนะมันไม่ได้คลิกมันไม่ได้ไหลให้นะ Elysia ไม่นะ การันตีหรือเปล่า การันตีหรือเปล่าไปกันต่อเลยดีกว่า เดี๋ยวพอใกล้ๆหมดแล้วค่อยกดทีละ5นะ <coughs> เอ้ยไม่เอลี่วะ ให้ลุ้นตลอดเลย ไปกันเร็วๆเลยแล้วกันนะ หมายออก ไปกันต่อ ออกเร็วๆหน่อยได้ไหมจับ ออกช้าเหลือเกิน โอ้โหเนี่ยต้องกดเอง Elysia ไม่มา Elysia ไม่มา เฮ้ย วู้ ออกก่อนด้วย ตุ๊ด แม่ ตืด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  อันนี้ก็คือจบคลิปแล้วครับผมนะยังต้องเปิดอาวุธก่อนเอลี่ตัว ไม่มาแล้วเหรอ โอ้โหอันนี้ถือว่าเวอร์นะได้ A rank 4ตัวแล้วก็ได้ S rank 1ตัวแล้วผมนะแต่เอาจริง A rank ได้ไปเยอะก็ไม่ได้มีความหมายนะเพราะผมมีครบแล้วไงต้องบอกอย่างนี้ ได้สักที Elysia ออกเร็วนะครับผมนะก็ดีนะไม่ชนการันตีนะผมนะอ่ะเราจะมาเปิดอาวุธกันต่อนะส่วนนี้อะไรนะอาวุธของใครเนี่ยเดี๋ยวขออนุญาตดูนะ นี่โปรสองอันนี้คืออาวุธอะไรอ๋อ อันนี้เซเล่ตัว part 1นะ อันนี้หอพัก โอ้หอพักมีใส่ตัวเพิ่มแล้ว โอ้ในนี้ผมมีหมดแล้วผมไม่มีแค่เนี้ยอะไรชื่ออะไรนะ จำชื่อไม่ได้อะผมไม่ได้เล่นสนใจเรื่องอะไรตัวเนี้ยผมยังไม่มีตัวเดียวใน part 1อ่ะ ไปไหนๆก็มากดเล่นสักหน่อยแล้วกันเผื่อออก เพราะว่าตัวละครใน part หนึ่งเดี๋ยวนี้มันก็ ไม่ได้ใช้นะกดไปเลยแล้วกันไม่ค่อยออกหรอก กดไปอ่ะเดี๋ยวเรามากดกันต่อนะผมตู้อาวุธนะผมนะคือตัวเกมนี้ตัวละครเปิดตัวละครไม่จบนะเราต้องเปิดอาวุธด้วยนะครับนะซึ่งอาวุธจะมี นี่จะมีอาวุธประจำตัวอยู่นะครับผมนะแล้วก็มี stigma นะ stigma พูดง่ายมันก็เหมือนแบบ พูดง่ายมันอารมณ์คล้ายๆ artifact ของแบบเกมแบบว่าพวก Genshin หรือ Star Rail อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าต่างกันตรงที่ว่าอันนี้มันจะบอกว่า คือแบบมันต้องคือแบบมันเป็นของประจำตัวแบบต้องใส่อ่ะใส่แล้วจะได้ buff พิเศษเฉพาะของตัวนั้นแล้วก็จะมีสุ่มออฟลองอะไรตรงนั้นอีกแต่ว่าปกติมันไม่ค่อยสำคัญขนาดนี้ไงถ้าเล่นในโหมดปกตินะอ่ะแต่ว่าที่เราจะหาคืออาวุธนะไอ้ข้างล่างเนี่ยเดี๋ยวนี้มัน craft ได้แล้วไงคือบอกว่า มันเป็นของหาง่ายกว่าอาวุธอะตอนนี้เพราะอาวุธ craft ไม่ได้นะอาวุธประจำตัวแต่ว่าไอ้พวก stigma หรือของ artifact อะไรมัน craft ได้ไงจะเรียกว่า artifact ของเกมนี้ก็ได้มัน craft ได้ไงเราไปหาแค่อาวุธนะแล้วก็ถ้าอาวุธ Pure Love Whisper ออกจบเลยนะครับผม10ใบออกเลยได้ไหม การันตีอาวุธอยู่ที่60 โลนะผมนะซึ่งตอนนี้มันหายไปหนึ่งนะเพราะว่าน่าจะกดไปทีหนึ่งมั้ง หรือมันน่าจะนับตั้งแต่ตู้นู้นนะหวังว่าจะแค่10ใบออกนะออกเลย ให้มันจบๆกันนะ ให้มันจบๆกันไป ดวงกาชาช่วงนี้แบบว่าค่อนข้างหนักอยู่นะเพราะว่าโดนไอ้นี่อะไรนะ Chaos Zero Nightmare อัดไปจุกๆนะผมว่าเกมนี้จะให้10ใบออก อาวุธ วู้ วู้10ใบออก สมแล้วสมแล้ว ที่เป็นเกมดีเสมอมา ใช่ไหม แล้วก็แถม stigma ด้วยขอบคุณครับคือได้มาก็ดีนะเราจะไม่ต้องเสียทรัพยากรในการ craft เยอะ แต่ว่าหลักๆที่เราจะหากันคืออาวุธนะเพราะว่าอาวุธ craft ไม่ได้ไง นี่ nice ขอบคุณครับเอลี่
私も。
เอาร่างใหม่มาตั้งเลยนี่ถือว่าบูชาเอลี่แล้วผมนะ ร่างนี้ก็คงไม่ได้ใช้แล้วเพราะเรามีร่างใหม่ อยู่ไหนวะ เอาเอลี่มาตั้งหน่อย เอลี่ร่างใหม่เดี๋ยวเราอัพสักหน่อยแล้วกันนะ
バルキリー・メイ、
แป๊บนึงนะเราขออนุญาตอัพสักนิดนึง
登場。これで強くなったわ。
ผมเห็นจุดแดงไม่ได้นะผมว่าหลายคนน่าจะเป็นแบบโรคเห็นจุดแดงไม่ได้ต้องกดอัพไปนะ
信頼してくれてありがとう、館長。
ขึ้นมาขัดใจอะไรเงี้ย
新たなる力を手に入れたわ。
นี่คือก็เป็น ID ที่ผมอาจจะไม่เล่นในเกมเปิดแต่ว่าผมก็มีตัวเยอะประมาณหนึ่งอ่ะต้องอย่างนี้อาจจะขาดพวกตัวท้ายๆของ part หนึ่งอ่ะเพราะว่าแบบไม่ค่อยได้เปิดแล้วแล้วก็ตัว part สองนะที่บอกว่า ไม่ได้เปิดทุกตัว
かわいファンのみんな、
นี
私に会いたかった？
่ เราได้อาวุธแล้วนะอาวุธประจำตัวแล้วผมนะคือเกมนี้มันค่อนข้าง fix ว่าต้องใช้อาวุธประจำตัวนะ แต่ว่ามันก็ไม่แปลกนะมันเป็นเกมเก่าแล้วก็จะสภาพเนี้ยนะคือว่าอาวุธประจำตัวดีสุดนะ ของอย่างอื่นก็ใช้ได้แค่แก้ขัดจริงๆนะ แต่ก็เข้าใจได้มันเกมมันหลายปีแล้วแต่ ก็เป็นเกมที่ มันก็สนุกแหละแต่ว่าถ้าผู้เล่นใหม่ถ้าเป็นผู้เล่นแบบว่าเพิ่งเข้ามาเล่นในผมจริงผมก็ไม่ได้แนะนำมากนะ
今日の仕事。
อันนี้คือแบบว่าผมเล่นมานานแล้วประมาณนึงไงก็เลยแบบว่า ค่อนข้าง enjoy นะนี่คือผมชื่อดูรดอลไวฟูนะผมนะแต่ดูรดอลผมแม่งเป็นเด็กแล้วอะไรตัว part 2เนี่ย แปลก <laughs> อ่ะ
今週もお疲れ様。
เดี๋ยวเรา craft stigma หน่อยก่อนลงไลน์นะเดี๋ยวนี้คือแบบตัวละครใหม่มัน craft stigma ได้ไง อ่ะเราต้องมีเราต้อง craft อันนี้เราจะใช้วัสดุ craft ได้นะ craft เลยเรามีกลางเนี่ย craft บนกับล่างพอ เห็นไหมคือเนี่ยคือเดี๋ยวนี้แบบตัวละคร part 2มันสามารถ craft stigma ประจำตัวได้ซึ่งลดปัญหาการมีไม่ครบได้ดีมากเลยแต่ต้องหาอาวุธแทนนะ ซึ่งอาวุธ rate ก็จะน้อยลงแทน ของครบแล้วประมาณนี้ละกันเดี๋ยวค่อยไปอัพนอกรอบนะคือเนี่ยก็อย่างว่ามันเป็นแค่คลิปเปิดกาชานะทำไมคลิปอ๋ออันนี้ไม่มีก็ประมาณนี้ละกันนะถือว่า
グレイシュは今、
เจ็บไม่มากนะผมนะซึ่งดีแล้วผมอยากเก็บเพชรไว้เยอะๆนะ
新作を書いてるの。妖精さんもネタを提供したのよ。
ซึ่งก็ไม่รู้จะเก็บทำไมเยอะแยะนะแต่ก็ดีแล้วผมไม่ได้อยากจะเปิดเยอะนะเอาแค่นี้แหละแค่นี้ก็เล่นได้แล้วสำหรับ Elysia นะผมนะก็คลิปกาชาวันนี้ก็น่าจะลาเพียงนี้นะครับผมนะก็ไว้เจอกันคลิปหน้าสำหรับคลิปเปิดกาเกมเปิดกาชานะผมนะก็ ว่าเกมหน้าจะเป็นเกมไหนก็ฝากดูกันได้แล้วผมนะสนุกถ้าคุณสนุกก็โอเคนะผมนะ วันนี้ไปเพียงนี้สำหรับผมนะสำหรับเอลี่นะผมนะ
愛が現実を大切にする魔法なら、
ในเกม Honkai Impact 3 ในการเปิดกาชา
ビル ビーの魔術は現実を忘れさせる魔法ね。
ไม่เจ็บเท่าไหร่ขอบคุณครับ บ๊ายบาย